ขันน้ำมนต์งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองหกห้าหกห้าแปลกมาก หล่นขันน้ำมนต์อยู่กับที่ แต่เป็นคล้ายพญานาค ลวดลายต่อสวยงามมาก แทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ยังไง เทียนหล่นไปเป็นเองสวยงามมาก สวยจริงๆเลขเลขก็ดูยาก ดูดูไปคล้ายเลขสองสามคล้ายกับเลขสองสามหรือสองเจ็ดนี่งวดวันที่สิบหกสิงหาคม ขันน้ำมนต์ของกันยา Entertainment แต่ทำไมหล่นเทียนอยู่กับที่ทำไมเทียนเป็นรูปร่างสวยงามมาก แปลกจริงๆแปลกมาก